จันทบุรีสมาคมทหารเสือพรานบอกอ333นักรบแนวหน้า4เหล่าทัพทแถลงข่าวความเข้าใจผิดจากการแอบอ้างเรียอรายเงินเมื่อวันที่16พฤษภาคม2567เวลา13นาฬิกาที่สมาคมทหารเสือพรานบอก333นักรบแนวหน้า4เหล่าทัพตำบลป่งน้ำร้อนอำเภอป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีโดยิบเอกประสิทธิ์แก้วอิน นายกสมาคมทหารเสือพรานบก333นัก,กรบแนวหน้า4เหล่าทัพพร้อมด้วยสมาชิกจัดการแถลงข่าวความเข้าใจผิดจากการแอบอ้างเรียรายเงินใช้ชื่อของสมาคมทหารเสือพรานบก333นัก,กรบแนวหน้า4เหล่าทัพเพื่อเรียรายเงินจากประชาชนในจังหวัดฉะเชิงเซาจังหวัดปทุมธานีจังหวัดนนทบุรีและอีกหลายจังหวัด ซึ่งทำให้สมาคมทหารเสือพรานบก333นักรบแนวหน้าสี่เหล่าทัพเกิดความเสียหายและทางสมาคมทหารเสือพรานบก333นักรบแนวหน้าสี่เหล่าทัพไม่มีนโยบายใดๆที่อนุญาตให้สมาชิกไปเรียกรายเงินหากมีผู้ใดแอบอ้างชื่อของทางสมาคมทหารเสือพรานบก333นักรบแนวหน้าสี่เหล่าทัพเพื่อเรียกรายเงินจากประชาชนดังกล่าว ทางสมาคมทหารเสือพรานบก333นัก,กรบแนวหน้า4เหล่าทัพจะดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดสำหรับผู้ที่พบเห็นบุคคลแอบอ้างชื่อสมาคมทหารเสือพรานบก333นัก,กรบแนวหน้า4เหล่าทัพไปเรียรายเงินสามารถแจ้งข้อมูลมาที่หมายเลขโทรศัพท์0625322617 11ประสิทธิ์แก้วอิน นายศมาคมทหารเสือพรานบกอ333นักกรบแนวหน้าสี่เหล่าทัพหรือหมายเลขโทรศัพท์0 6 3 8 8 6ก1 1 6นาวาโททองอินทรมสุพรรณรองนายศมาคมทหารเสือพรานบกอ333นักรบแนวหน้าสี่เหล่ cual, หหาทัพส,สมาคมทหารเสือพรานบก .3 33 3, ขณะนี้นะครับไม่มีการเลีร่รไรไม่มีการกิกจ,จัดกิจกรรมผู้ที่แอบอ้างรู้ครับเดีย๋ยวนี้ยังรู้จากเชื่ออยู่ เพราะรายชื่อของพูกที่แางนี่อยู่ที่กองปราบอยู่ที่สันติบาลผมส่งไปให้ทุกรุ่นรุ่นทุกสหมัยสี่สิบคนครับ๋ยวนี้ไปสอบถามได้ครับเพราะเพราะสามสี่คนนี้ครับอยู่ในพื้นที่นี้ผมเอาเข้ากองปราบไม่รรายครับก็ขอสถานีตำรวจกองคำลังก็ไปติดต่อพิชาธวันกองปราบเลยไม่มีครับแจ้งความไว้ที่กองปราบนะครับทุกอย่างครับ ภาพข่าววจนะชัยวาจาพารวยรายงาน